สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับพอดี วันนี้เรามาดูลูกสาวของบ่าวต๋อยนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยเชือกเขาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมพอมาวันที่ 4 นะครับ พอมาวันที่ 4 มาปล่อยเชือกเขาครับเขาก็มานอนแอ้งแม้งอยู่อย่างนี้นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะมานอนแอ้งแม้งอยู่ ไม่สนใจใครนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง นอนหลับสบายเฉมอยู่อย่างนี้นะครับ ผมเขากินอิ่มแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะ กินอิ่มสบายมากินน้ำทีนี้กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม แล้วก็มากินน้ำแล้วก็นอนสบายเฉมอยู่ที่นี่นะครับเขาชอบตรงนี้นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับ ผมแต่เขาก็ยังติดตรงนี้อยู่นะครับเขา ก็มานอนสบายเฉมอยู่ตรงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เขาไม่สนใจใครละตอนนี้นะ พ่อเขาจะมายังไงอะไรยังไงเขานอนหลับอย่างเดียว เขาไม่ติงคิงเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อไม่ติงคิงเลย ใช่อยู่แบบนี้นะครับผม เขาขอพักผ่อนก่อน ช่วงวันเขาสบายสบายแล้วพ่อแม่พี่น้อง หลับปุ้ยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแอบไปอีกฝั่งหนึ่งของเขานะพ่อแม่พี่น้อง เขาหลับสบายอยู่ตอนนี้แอบไปดูอีกฝั่งหนึ่งเขา เอามาดูฝั่งนี้เขาก่อนนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องมาดูฝั่งนี้ก่อน เขาก็จะนอนสบายเฉมของเขาแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเข้าอีกแล้ว อยากให้เขาพักผ่อนเยอะๆนะครับ ผมเขาจะได้มีแข็งแรงเร็วๆ ก็ดูกันไปนะครับ เขาวิ่งมาเองนะครับ แต่ก่อนเขาอยู่ฝั่งโน้นเขากินข้าว แล้วผูกเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับผม ทีนี้พอปล่อยมาบ่าวต๋อยก็มาหาดูนะครับว่าเขาไปไหนแล้วตกใจหมดนะครับ กลัวเขาจะกลับบ้านเก่าเขาไปหาพี่น้องเขาเหมือนเดิมนะครับผม แต่เขาก็มานี่อีกเหมือนเดิมนะ หาไปหามามานอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นะพ่อแม่พี่น้องนะ เขาไม่สนใจเลยใครเลยนะครับ ในโลกนี้เขาไม่สนใจใครเลยนะ เขานอนสบายเฉมของเขานะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ไม่ต้องมากวนหนูเลย หนูไม่สนแล้ว หนูขอพักผ่อนก่อนพ่อแม่พี่น้อง หลับสบายเฉมเลยนะครับ เราก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ นอนหลับไม่สนใจใครแล้วครับผม นอนกินแล้วนอน นอนแล้วกินแล้วครับผม เพื่อรอวันอ้วนนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ตัวเขาจะได้อ้วนๆสักหน่อยนะครับ แต่เนื้อเขาเริ่มแน่นขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องตอนนี้นะ เนื้อเริ่มแน่นๆขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว รอแต่ให้มีเนื้อมีหนังนะครับ ให้เขาเริ่มกินข้าวกินน้ำเยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มสบายใจขึ้นแล้ว เขามีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วก็สบายแล้วครับทีนี้ ตอนนี้ร่างกายกำลังได้รับสารอาหารอยู่นะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็พยายามหาข้าวแล้วก็หาอาหารเม็ดนะครับผมให้เขากิน นั่นเขาตื่นขึ้นมาแล้วพ่อแม่พี่น้องตื่นขึ้นมาแล้ว เขาได้ยินเสียงเพื่อนเขาร้องเขาตกใจพ่อแม่พี่น้อง ตกใจเลย เขาอยากเล่นกับพ่อเขานะ ถ้าพ่อเขาอยู่เนี่ยเขาอยากเล่นนะครับพี่น้อง อยากเล่น อยากหัวเราะ อยากจุจิ อยากอะไรกับพ่อเขา นี่พี่น้อง หวัดดี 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 FC ครับ หวัดดีจ้า FC หวัดดีจ้า หวัดดี FC ครับ หวัดดี FC หวัดดีจ้า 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 ไม่ต้องอาย อายทำไม เฮ้อ อาย FC เขาทำไม หวัดดีจ้า มองกล้อง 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 ไม่ต้องอาย อยากเล่นนะครับ อยากเล่น อยากเล่นกับคุณพ่อ ดูเขาสบาย พ่อแม่พี่น้อง เขาสบายเหลือเกินเขา สบายสบายครับ นั่น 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 เขาละ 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 เขาขี้เล่นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ดูแค่นี้ก่อนนะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้บ่าวต๋อยด้วยเด้อ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวต๋อยจะลงใหม่อีกนะครับผม จะได้เห็นทุกๆ คลิปทุกๆ ไลฟ์ของบ่าวต๋อย เวลาลงคลิปลงไลฟ์นะครับผม เขาก็นอนแอ้งแม้งอยู่แถวนี้นะครับผม เขาไม่ไปไหนพ่อแม่พี่น้อง เขานอนสบายแล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ